เปิดตัวแน่นอนนะครับ มือถือ HONOR Magic5 Pro บอกเลยนะครับ ตัวนี้กล้องเทพมาก HONOR Magic5 Pro แล้วมันดียังไงล่ะกล้องเนี่ย บอกเลยอีกแหละว่าประสิทธิภาพกล้องเขาเนี่ย ทดสอบแล้วได้อันดับที่ 2 นะครับ โดยกล้องหลังเนี่ย 50 ล้านพิกเซลเลยนะ ทั้งกล้องหลักกล้อง ultra wide และก็กล้อง telephoto ด้วยนะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ย 12 ล้านนะ พร้อมกับกล้องจับความลึก 3D ในส่วนของหน้าจอนี่ก็โอเคเลยล่ะ OLED 6.81 นิ้ว พร้อมกับ Refresh Rate ถึง 120 Hz เลยนะ CPU ก็ Snapdragon 8 Gen 2 ในส่วนของแบตเตอรี่ก็มาพร้อมกับ 5,100 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวและก็ชาร์จไร้สายด้วยนะครับ แรม 12 ROM 512 แถมรองรับ Wi-Fi 7 ด้วย กันน้ำกันฝุ่น IP68 นะ สำหรับใครที่สนใจเนี่ย 17 พฤษภาคมนี้นะครับ เขาจะเปิดตัว คาดว่าเราจะได้เห็นสเปคจริง ๆ จังๆ แบบจัดเต็ม แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว